บทที่ห้าสิบเอ็ด สายแก้วแหงนหน้าขึ้นมองขุนเขาตระหง่านข้างหน้าหมู่บ้านเตโปชตลานที่หล่อนอาสาเข้ามากินนอนเพื่อช่วยเอมิลทำรายงานหนังสือเล่มสำคัญด้วยความเต็มอกเต็มใจ เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จเรื่องงานตามอาชีพและธุรกิจส่วนตัวแห่งนี้ ล้อมรอบไปด้วยขุนเขาที่สูงชัน ประกอบไปด้วยหน้าผาที่ดูเหมือนกำแพงยักษ์รายล้อมโดยรอบ มองขึ้นไปจากที่นี่หล่อนยืนอยู่คราวใด หล่อนก็เห็นภูเขาและหน้าผาหินเหล่านี้เป็นเพื่อน สายแก้วอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกนี้ให้ใครสักคนฟัง หากที่ทำได้ก็เพียงเก็บความรู้สึกนั้นไว้กับตัว โทษใครไม่ได้ทั้งนั้นหล่อนเป็นคนสมัครมาเองไม่มีใครบังคับขู่เข็นสักนิด แม้ลุงออสการ์หล่อนก็บอกให้รู้ไม่ได้แม้จะคันปากยิบยิบก็ตาม คนที่มาช่วยตามโครงการทยอยกลับกันไปทีละคนสองคนเมื่อทุนในการค้นคว้าครั้งนี้ถูกตัดลงอย่างกระทันหัน สายแก้วและใครก็ตำหนิคนเหล่านั้นไม่ได้ถ้าเขาไม่มีทุนเขาจะทำงานอยู่ได้อย่างไร ที่โชคดีหน่อยก็คือ งานสำเร็จลุล่วงไปได้กว่าครึ่งโดยเฉพาะด้านที่เกี่ยวกับการแพทย์และการปกครองรวมทั้งการเมือง นี่ถ้าหล่อนทิ้งงานกลับไปเมืองหลวงอีกคน ใครก็ว่าไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีเงินไม่มีทุนแต่หล่อนก็ทำไม่ได้อีกตามเคย หัวใจมันบอกว่าอย่างนั้นอยากจะช่วยให้เขาเขียนหนังสือเล่มนี้สำเร็จลงด้วยดีสมกับที่ตั้งใจและใช้เวลาถึงห้าหกปีกว่าจะลงมือลงไม้จนดำเนินงานมาถึงแค่นี้ หล่อนอยากให้เขามีคอกม้าอย่างที่ปาสควันเล่าว่าเขาฝันและหวังเป็นนักหนา อยากทำอะไรอะไรก็ได้ที่จะให้เขามีความสุข นึกนึกดูหล่อนก็ขันตัวเองอยู่ในใจ ที่เอาใจใส่ใยดีกับเขาถึงเพียงนี้ ความรู้สึกเหล่านั้นเป็นจุดเริ่มแรกที่หล่อนอาสามาช่วยเขาที่นี่โดยไม่ได้นึกถึงตัวเองเท่าไรนัก ว่าจะต้องใช้เวลาทำงานกินนอนอยู่กับคนที่นี่เป็นเดือนๆ ไม่ได้นึกถึงต่อไปด้วยว่าถ้าหล่อนเอาเวลาที่ว่านั้นไปเรียนปริญญาโทต่อป่านนี้ก็จะได้หลายเครดิตเข้าไปแล้ว หล่อนบอกกับเขาไปว่าหล่อนยังขี้เกียจไม่คิดจะเรียนตอนนี้หรอกทั้งที่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักนิด หล่อนไม่ได้ขี้เกียจสักนิด เพียงแต่ความเห็นอกเห็นใจที่มีกับเขามันมากล้น เสียจนต้องเลื่อนความรู้สึกความเรียนต่อไปไว้ข้างหนึ่งอีกต่างหาก นี่เป็นเพราะหล่อนฟังเรื่องราวของเขามามากต่อมากหลายต่อหลายปากจากเรื่องที่เขาเป็นเด็กกำพร้าพ่อแม่ไม่มีต้องอยู่ที่คูนาของแม่ชี เขาถูกส่งตัวไปให้ผู้หญิงอินเดียนพื้นเมืองเลี้ยงดูจนกระทั่งมีคนมาขอเป็นลูก เขาไม่แข็งแรง เจ็บออดแอดจนใครๆคิดว่าจะทำอะไรไม่ได้นอกจากนอนอยู่กับเตียงแม้คนที่รับเขาไปอุปการะก็ยังทำผิดพลาดให้เขารู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยเหมือนเป็นคนขาดสมรรถภาพ เรื่องเหล่านี้ที่มิสซิสโลชาถ่ายทอดให้ฟังแต่เพียงคร่าวๆก็จริงหากทรายแก้วก็เพิ่มความรู้สึกเวทนาสงสารเขาอีกหลายเท่าตัว นอกเหนือจากเรื่องดังกล่าวหล่อนยังอุตส่าห์นึกไปถึงว่าเขาต้องบากบั่นช่วยตัวเองด้วยการทำงานสารพัดอย่างให้มีเรียนมีใช้การต่อสู้ของเขาก็ดีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวและอดทนในกิจการงานต่างๆก็ดีมันเหมือนคุณภาพชนิดหนึ่งของคน คนซึ่งเป็นลูกผู้ชายเต็มตัวไม่ย่นย่อต่อความลำบากและความผิดหวังทั้งหลายในชีวิต หล่อนพยายามทบทวนถามไถ่ตัวเองอย่างคนที่ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจไม่พยายามใช้อารมณ์เข้ามามีอำนาจเหนือกว่านั้น ว่าทำไมหล่อนจึงนิยมเขา คำตอบที่ได้กลับมาก็คือเพราะเขาเป็นคนกล้านะสิ กล้าที่จะต่อสู้กับความโชคร้ายของตัวเองอย่างอาถรรพ์ ไม่ยอมให้ปมด้อยปมโด่งแม้ความลำบากยากจนเข้ามามีส่วนทำให้ตัวเองเสื่อมโทรมจมปลักอยู่กับความทุกข์ยากโดยไม่ขนขวายดิ้นรน ภาพพจน์ของเขาในความรู้สึกของหล่อนช่างสวยงามน่ายกย่องเสียจริงๆอย่างนี้แล้วหล่อนจะไม่เห็นอกเห็นใจอาสาตัวเองเข้ามาช่วยให้งานอีกชิ้นของเขาสมบูรณ์สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างไร สายแก้วถอนใจยาวขณะมองไปรอบตัว ที่พักซึ่งเคยมีใครต่อใครพลุกพล่านกลับเงียบเชียบ นักสังคมสงเคราะห์และพยาบาลรวมทั้งนักศึกษาวิชาโบราณคดีรุ่นน้องของหล่อนสองปีซึ่งถูกส่งมาช่วยกลับไปได้หลายวันแล้ว งานของคนกลุ่มนั้นเสร็จสิ้นพอดี แต่ที่เหลือล่ะ ก็ยังอีกกว่าครึ่ง ถ้าจะให้สมบูรณ์ตามที่เอมิลกำหนดไว้เมื่อประชุมวางแผนครั้งแรก ด็อกเตอร์ออสการ์เองที่เป็นคนหนุนหลัง เหมือนกำแพงค้ำจุนเขา ก็ต้องบินกลับไปสหรัฐเพื่อเจรจาขอทุนเพิ่มเติม แต่ก็ไม่มีใครรับประกันอีกตามเคยว่าจะได้ เหลือหล่อนกับเขาตามลำพังที่นี่ ในบริเวณซึ่งห่างกันไม่กี่มากน้อย ถึงจะเป็นที่พักคนละหลังก็ตาม อะไรอะไรก็ไม่หนักอกหนักใจ ถ้าเขาจะไม่เอาความผิดหวังจากเรื่องทุนที่ไม่ได้รับ บวกความหงุดหงิดเรื่องหนังสือเล่มนี้ จะไม่มีวันเป็นรูปเป็นร่าง เข้ามาทำให้เขาอารมณ์เสีย แล้วเลยลืมไปว่า หล่อนไม่ใช่คนที่เขาว่าจ้างให้มาช่วย หล่อนมาด้วยตัวเองอย่างสมัครใจแท้ๆ สายแก้วพร่ำพูดอยู่ในใจ เกือบๆจะตวาดเข้าใส่เขาก็หลายหน ถ้าไม่นึกถึงชีวิตของเขาในอดีตที่ปาสกวันเคยเล่าให้ฟัง หรือไม่นึกถึงความยากลำบากเกี่ยวกับการต่อสู้เพื่อจะให้ดุลได้ทุนค้นคว้าทำหนังสือเล่มนี้ หล่อนผ่อนลมหายใจช้าๆ ก่อนจะเดินกลับขึ้นที่พัก ซึ่งเป็นตึกชั้นเดียวเก่าๆ ก่อด้วยอิฐโบกปูนขาว ไม่มีสมบัติสักกี่ชิ้นที่จะตกแต่งห้องหับให้น่าอยู่ นอกจากเตียงที่มีฟูกแบนๆกับโต๊ะทำงาน และกล่องลังกระดาษ ตลอดจนสัมภาระในการทำงานที่หล่อนใช้อยู่ทุกวัน สายแก้วทรุดตัวลงบนเก้าอี้อีกครั้ง พิมพ์ดีดและกระดาษที่ค้างอยู่ในเครื่อง รวมทั้งอีกหลายๆแผ่นที่ตกเรี่ยราดอยู่กับพื้นห้อง ทำให้หล่อนเกิดความเบื่อหน่าย เมื่อยล้าอย่างบอกไม่ถูก กี่วันกี่คืนมาแล้ว ที่หล่อนพยายามเขียนงานเหล่านี้ให้ปรากฏบนกระดาษพิมพ์ดังกล่าว แต่ดูเหมือนว่าสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันตลอดจนภาวะที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน รวมทั้งความผิดหวัง หวาดหวั่น จะมีผลกระทบกระเทือน ให้งานไม่ก้าวหน้า และสำเร็จอย่างที่ตั้งใจไว้ สายแก้ว หยิบกระเป๋าถือที่โยนไว้บนโต๊ะขึ้นมาจากพื้น กระจกบานเล็กๆในมือ สะท้อนภาพตัวเองให้เห็นแจ่มชัดพอสมควร หล่อนอดหลับอดนอนมากี่วันแล้วก็ไม่รู้ แต่งานก็ยังออกมาในรูปที่ไม่ถูกใจอย่างนี้ แซม เสียงทักมาจากข้างหลังนั่นเอง สายแก้วจึงหันกลับไปมอง ด็อกเตอร์ออสการ์นั่นเอง บุรุษผู้สูงวัยกว่าทาบมือตัวเองลงบนไหล่บางๆของหญิงสาวผู้อ่อนวัยกว่า พักเสียบ้างเถอะนะแซม เร่งมันนักก็ไม่ได้เรื่อง ดูสิ นั่งปั้นกระดาษออกเป็นกายเป็นกองอย่างแบบนี้นะหื ผู้พูดมองกระดาษยับยุยี่ที่ถูกขยำจนเป็นก้อนกลมในลังกระดาษซึ่งใช้แทนตะกร้าผงก่อนที่จะกล่าวสืบไปว่า ไม่อยากเข้าไปในเมืองหลวงสักพักหรือแซม มาหมกตัวอยู่ที่นี่ตั้งหลายเดือนแล้วนะ ทรายอยากทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จนะคะคุณลุง หล่อนตอบเสียงอ่อยๆเต็มที ที่ต้องขยำทิ้งตั้งกระบุงนั่นก็เพราะรู้สึกว่ามันไม่พอดีไม่ละเอียดพอ หนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือที่รายงานเกี่ยวกับพวกแอสเท็กที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยมีคนรวบรวมนะคะคุณลุง หล่อนถอนใจยาว ทรายอยากให้สำเร็จเป็นเล่มออกมานะคะถ้าต้องคลุกฝุ่นเก็บเข้าแฟ้มแล้วก็น่าเสียดายตาย เอ้ยมันก็พูดยากอยู่นะ ผู้สูงวัยกว่าเอ่ยประโยคนั้นอย่างอึดอัดเต็มที ถ้าพูดอย่างที่แซมว่าหนังสือเล่มนี้จะสมบูรณ์ที่สุดก็ถูกเพราะเอมิลเขาวางแผนไว้ละเอียดละออ ถ้าต้องม้วนเก็บเข้าเสือซะก่อนเป็นรูปเล่มมันก็น่าเสียดายแต่ทุนมันก็สำคัญ ค่ะ สายแก้วรับคำแผ่วๆลุงยังไม่รู้เลยว่าที่จะบินไปเจรจาขอทุนให้เอมิลทำต่อคราวนี้นี่จะได้ผลสักแค่ไหน คุณลุงพูดกับเขาบ้างหรือเปล่าคะ หล่อนอดถามไม่ได้ แซมล่ะ ยังค่ะ หล่อนส่ายหน้าช้าๆ ท่าทางเขาจะเครียดเครียดยังไงพิกล ทรายเลยไม่กล้าถามว่าเขาจะเลิกหรือว่าจะสานต่อตั้งแต่ใครต่อใครกลับกันไปแล้วนี่นะคะ ทรายก็ทำแต่งานที่ตกลงกันไว้แต่แรกนะคะ เขาจะทำอะไรต่อไปอีกแค่ไหนทรายไม่รู้ ยายคนดูแลบ้านแกบอกลุงว่า เห็นไฟในห้องเขาเปิดเกือบจะยันเช้ามืดทุกคืนเหมือนกัน แกเลยบ่นให้ลุงฟังว่าแซมก็ไม่หยุดทำงานกลัวจะเจ็บไข้ลงไปอีกคน ทรายอยากให้งานเสร็จนะคะเผื่อเขาจะให้ช่วยอะไรต่อเราจะได้รีบๆทำให้เสร็จเขาต้องรวบรวมเขียนตามลำดับอีกที หล่อนหัวเราะแผ่วๆเต็มทีเมื่อกล่าวต่อไปว่า สงสารเขานะคะคุณลุง ทรายอยากให้หนังสือออกมาเป็นรูปเล่มอยากให้เขามีคอกม้ายามที่ต้องการเท่านั้นเอง ผู้สูงวัยกว่าย่นหัวคิ้วนิดหนึ่งขณะพิจารณาสีหน้าสีตาคนพูดชั่วครู่ นึกๆก็อยากจะคิดว่าความสงสารที่คนพูดกล่าวออกไปนั้นไม่น่าจะเคลือบด้วยอารมณ์อื่นใดทั้งสิ้น หากประสบการณ์ความมีอายุเข้ามาจนถึงปูนนี้ทำให้เขาต้องถอนใจยาว ไม่แน่ใจเลยว่าหูตาตัวเองจะแปลความหมายจากสิ่งที่มองเห็นและได้ยินให้ผิดจากความจริงสักกี่เปอร์เซ็นต์ แซมตัดสินใจแน่แล้วหรือว่าจะช่วยเอมิลทำรายงานรวบรวม Data เรื่องราวต่างๆให้แล้วเสร็จ ด็อกเตอร์ออสการ์ถามซ้ำก่อนจะเปรยๆต่อไปอีกว่า ใครๆก็รู้ว่าตอนนี้ทุนชะงักถึงเอมิลเลิกไปกลางคันใครก็ตำหนิไม่ได้ไอการเขียนหนังสือทางวิชาการเล่มหนึ่งๆนี่นา นอกจากจะเสียเวลาค้นคว้าหาหลักฐานทำรายงานแล้วค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่น้อยนะ คนฟังยังคงนิ่งเงียบกล่าวอะไรไม่ออก ไม่ใช่ว่าทำกันแค่เจ็ดวันสิบวันเหมือนเขียนเรื่องสนุกสนุกแต่ทุกบททุกตอนเป็นหลักฐานที่อ้างอิงได้เอาไปศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลให้ได้อีกด้วยแล้วงานวันนี้มันใช้ทั้งเวลาทั้งเงิน ค่ะ ทรายทราบดี ลุงสนับสนุนเขาเพราะโครงการนี่แจ๋วดีจริงๆเมืองนี้น่ะขนาดนักสังคมวิทยาเขาก็ระบุไว้แล้วว่าเป็นถิ่นแท้จริงของพวกแอสเท็กก่อนสเปนจะเข้ามาปกครองเป็นถิ่นกำเนิดอารยธรรมแท้ๆที่กลายมาเป็นประเทศเม็กซิโกทุกวันนี้ คนฟังยังนิ่งไม่ได้โต้ตอบว่ากระไร หลายศตวรรษมาแล้ว อะไรอะไรที่นี่ก็ยังไม่เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่เลยภาษานาวัตที่พวกเอสเท็กใช้ก็มีอิทธิพลที่นี่เหมือนเดิม ลุงว่าชีวิตผู้คนที่นี่ยังคงเป็นไปเรื่อยๆเหมือนพวกสเปนไม่เคยผ่านเข้ามาอย่างนั้นแหละแซมว่ายังไง ค่ะ หล่อนตอบรับเห็นด้วยกับคำพูดทุกประโยคแทบจะทุกข้อทีเดียว จบบทที่ห้าสิบเอ็ด เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้กรุณากดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ขอบคุณค่ะ